สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาบ้านแม่จอยครับมาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับ แม่จอยเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ครับหลวงปู่มาบอกเลขเนาะครับเนาะ หลวงปู่มรณะไปแล้วล่ะครับเพิ่นบอกเลขแม่นครับฝันยามใดออกยามนั่นครับ เอฟ ซี ต้องไปถามแม่จอยครับหลวงปู่นี่ยื่นลอตเตอรี่ให้ครับเห็นเลขท้ายสามตัวจะจะแดงจึงคืงว่าซั่นครับ สิเป็นตัวใดสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับไปถามแม่จอยครับ
สวัสดีครับแม่จอยสวัสดี
จ้า
สวัสดีครับแม่จอยครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีจ้า
ับ แม่จอยห้างวดซ้อนครับ เอฟ ซี ถูกมาหางวดแล้วผิดพลาดแค่งวดหนึ่งสองงวดก็บ่เป็นหยังครับต้องตามต่อคนมีเส้นแรง ปู่เพิ่นยังวนเวียนอยู่ติบ่ครับ
เออ สร้างฝันเห็นเพิ่นอีกยังว่า ปู่ไชผู้เลาตาย อั่น ปีที่แล้วนั่นล่ะ ผู้เลาเลี้ยงหมาหลายหลาย
ปุ๊ โอ้ปู่อยู่ในบ้านเฮานี่
เออปู่
ครับ
สิเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหมาได้หลาย
นี่ล่ะ สร้างฝันเห็นเลาอีกนะ
ติดเชื้อติล่ะครับมาหลายก็บ่ดีนะพ่อเทืองเนาะ
เออผู้เลาเลี้ยงหมาหลายหลาย
แม่น
หมาห้าหกสิบพู้น
พู้นน่ะ
เลาอั่น
อืม
ตายติดเชื้อเออ
ขนขนเข้าจมูกเนาะ
ขนเข้าใน อั่น ปอดในอันเลานั่นนะ
โอ้แสดงว่าเพิ่นยังวนเวียนอยู่แถวนี้อยู่เนาะ
ครับ
เออเลาสิห่วงหมาเพิ่นไปจัก
ยังผูกพันอยู่ยังกระยากกระโยงอยู่
อืม
สร้างฝันเห็นเพิ่นอีกยังว่า
อืม
ครับ
ฝันว่า
ฝันว่าจั่งใดแม่
โอ๊ย ฝันว่าเพิ่นนั่นยื่นลอตเตอรี่มาให้ปึกหนึ่งยังว่า
บึกบักใหญ่เลย
ฮ้วยเออ ฮ้วย คือจั่งยื่นลอตเตอรี่ให้แท้ปู่เอ้อ เอาเอาเอาว่าซั้น เอาโชคมาให้ว่าซั้น ก็เลยเบิ่ง อั่น ท้ายมันนั่นนะ
ครับ
ครับ
ท้ายลอตเตอรี่นั่น
บ่เห็น บ่เห็นหกตัวแม่นบ่เห็นแต่สามตัวแม่นบ่
แม่น
อืม
เห็นสามตัว อั่น เปิดเบิ่งแล้วมันห้า ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
เออ
ห้าสองหนึ่ง
ก็เปิดไปอีก เห็นสองตัวบาดนี้ เพราะ เพราะว่าเพิ่นยื่นให้ปึกหนึ่งเนาะ
อืมมันมีหลายปึก
ครับ
เออ
อืม
บัดเปิดไปอีกพัดเป็นแปดสองบาดนี้ เอ้า คือหลายตัวแท้นั่นล่ะ
ห้า
ในหั้นล่ะเพิ่นว่า
ห้าสองหนึ่งกับแปดสองอื
แม่น นั่นล่ะ
ม
เพิ่นว่า โดนแล้วบ่ได้มาเพิ่นว่า เพิ่นก็ไปอันนี้เนาะ ไปธุดงค์ไปเรื่อยเรื่อยว่าซั้น เพิ่นว่า
อื ม
มาเบิ่งแวะมาเบิ่งหมูหมาเพิ่นว่า
เว้าเว้า
โอ้ เขาไปเลี้ยงเบิดแล้วล่ะว่า
เว้าอยู่นี่คือจั่งบ่ทันบ่ได้คือเพิ่นบ่ได้เสียชีวิตนี่เนาะคือจั่งบ่ได้นะมรณะนี่
เว้ากับเพิ่น แม่น คือจั่งเพิ่นบ่อันนี้แนวเพิ่น
อืม
คนเราเนาะมันก็หลายขวัญ ขวัญหนึ่งไปพู้นขวัญหนึ่งไปพี้
มันก็ ยังเป็นห่วงเป็นใยหลายสิ่งหลายอย่างคือว่าล่ะเนาะ คือหมูคือหมาเพิ่นมันก็
แม่นเออ
ตอนเพิ่นเสียชีวิต ตอนเพิ่นมรณภาพเพิ่นหมาเพิ่นก็หลายเนาะ
หมาหลาย
ก็อาจจะเป็นห่วงเป็นใยอยู่ก็ได้
สี่ห้าสิบตัวพู้นหมาเพิ่น
อื
ผู้นั้นก็มาเอา
ม
ผู้นี้ก็มาเอานะ
ครับ
อืม
ยังอยู่หั้นก็ยัง นั่นล่ะเพิ่นก็ยื่นลอตเตอรี่ให้จั่งซี้ล่ะ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง ห่าเพิ่นมาให้
เพิ่นมาเพิ่นนำมาฮอดบ้านเลยบ่ครับ
แม่น นำมาฮอดบ้านเลย
บ้านเลขที่สองแปดหก
เออ สองแปดหก
บ้านเลขที่สองแปดหกเด้อครับ เอฟ ซี
ลองเบิ่ง
เพิ่นได้ เพิ่นได้ขอบิณฑบาตคือเที่ยวก่อนๆบ่ครับ
บ่ได้บิณฑบาตมีแต่มาเอิ้นใส่ว่าแม่ออกเฮ็ดหยังว่าซั้น โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกปู่มาแต่ไสโอ้ยมาธุดงค์ไปเรื่อยเรื่อยว่าซั้น เอ้าคือจั่งเป็นวัดนี่คือไปธุดงค์ว่าก็ลอตเตอรี่ให้อ้าบ่มีหยังมาให้อั่นแม่ออกดอกว่าซั้น มีนี่ล่ะลอตเตอรี่นี่ล่ะว่าซั้น
อื
แต่ช่วงมรณะใหม่ๆนี่ก็สามงวดซ้อนนะครับพ่อเทือง
ม ฮ้วยสามสี่งวดพู้นเดะ
แม่นเพิ่นให้แม่นอยู่
แม่นๆครับสามสี่งวด
สามสี่งวดพู้นช่วงนั้น
ปู่นี่เพิ่นให้อันนี้อยู่ เพราะว่าถูกก็ไปซื้ออั่นอาหารให้หมาเพิ่นอยู่นั่นนะ
อื
อืม
เพิ่นห่วงหมาเพิ่น
ม
ผู้เลี้ยงผู้เอาไปก็มีผู้บ่เอาไปก็มี
ครับ
หมาแม่อ่อนเต็มอยู่หั้นลองลองเบิ่ง
มัน มันเป็นความผูกพันล่ะบ่าวแอมเอ้ย
<laughs> ห่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภอีกเนาะ
เพราะ เพราะว่าเพิ่น
ครับ
เพิ่นเลี้ยงหลายโตหลาย เพิ่นก็มีความผูกพัน
เป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นใยว่า เออ มีไผมาเบิ่งมาดูแลต่อบ่ เพิ่นก็อาจจะขวัญหนึ่งก็อาจจะมาเบิ่งมาส่องเบิ่งจั่งซี้เนาะแม่จ่อยเนาะ
เออ
ครับ
แม่
มันก็มาหาแม่จ่อยนำ เพราะว่าแม่จ่อยก็เป็น เป็น
เออ เป็น อั่น
ลูกศิษย์
บ่แม่นลูกศิษย์เป็นอิหยังล่ะ
เป็นเป็นเป็นอิหยังเกาะ
เขาเอิ้น
เป็นแม่ออก
แม่ออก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  <chuckles>
โยมอุปัฏฐากเออโยมอุปัฏฐากจั่งซี้นะครับผม
เออครับๆๆ
เออเคยไปเคย
ไปวัดไปวาจั่งซี้นะ
เออ ไปหาเพิ่น
อืม
แม่จอยนี่ก็วนเวียนอยู่กับพระนี่ล่ะครับ เอฟ ซี พระธุดงค์เป็นจั่งใดครับคุณแม่จอย
บ่ทันเห็นมา
บ่พระธุดงค์นี่ก็มาหาอยู่เรื่อยได้มาใส่บาตรอยู่หน้าบ้านเด้ครับ
บ่ทันเห็นมา
อื
อืม
เห็น
ม
เพราะ
แต่ปู่นี่ติมาหา
เพราะว่าแม่จอยเพิ่นก็ทับมักทำบุญ
เห็นแต่ปู่ชัยนี่ล่ะมาจั่งว่าสร้างฝันเห็น
ครับ
ถ้าเข้าพรรษานี่สิฝันเห็นเพิ่นโลดล่ะ
อืม
อ๋อครับๆๆๆแน่นอนๆ
เข้าพรรษาเดี๋ยวเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภอีกบ่ว่าซั้น
ครับ
คิดไปนั่นน่ะเนาะ แนว
แต่ว่าเห็น เห็นในลอตเตอรี่เห็นแค่สามตัวบ่แม่
แม่นบ่ เห็นสามตัวเบิ่งแต่เลขท้ายนะ
แต่ว่าพอเที่ยง พอเที่ยงว่าจั่งใดแม่จ่อยก็เห็นหกตัวแล้ว แต่ว่ามันสิเอาความจำทั้งหกตัวบ่ได้เนาะบางคนสิ
บ่ได้ครับๆแม่นๆๆ
สิจำแต่เลขท้ายแม่นบ่ล่ะเนาะ
จำแต่
ครับเอาตัว
ส่วน
เลขท้าย
สำคัญเลยล่ะ <chuckles>
มากจะจำแต่เลขท้ายเดะ
ครับ
ห้าสองหนึ่ง เปิด เปิดไปอีก
ห้า
เห็นสองตัวมันแปดสองข้อยว่าเอ้าคือไป
ห้าสองหนึ่งแปดสอง
เออ ไป อืม เอาไว้เบิ่งห่ามีโชคมีลาภเพิ่นว่าบ่มีหยังมาฝากว่าซั้น
ครับ ครับ
ปู่ก็มีเท่านี้ล่ะเพิ่นว่า
เอา ลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
อือ
<coughs> แต่ว่าสามตัวท้ายไปซื้อลอตเตอรี่ก็สามารถถึงรางวัลที่หนึ่งได้คือกันเนาะบ่าวแอมเนาะ
อะครับ ครับ
บ่แต่ว่าจะเห็นหกหกตัวเด้คันเห็นหกตัวไปซื้อบ่ถูกเด้ครับผมเพราะว่ามันหาบ่ได้
ห้าสองหนึ่ง
แม่น มันหายากเดะเนาะ
<laughs> มันหาบ่ได้
<laughs>
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะห้าสองหนึ่งหรือว่าแปดสองครับ เอฟ ซี ตัดเลนกับแม่จอยของเฮาครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้มื้อนี้ครับเอฟซี
เอาครับผมท่านผู้ชมเนาะ
มื้อนี้ครับ
ผู้ใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม
บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ
พอเที่ยงกับทีมงานก็มาติดตาม
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ